สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านnamoนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ แจ็คนะฮะ แอดมินประจำร้านnamoนั่นเองนะครับผม ส่วนในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงไอเทมพิเศษนะครับ นั่นก็คือแก้วสุดหรูอย่างที่เราเห็นในภาพนั่นเองนะครับผม โปรโมชั่นแบบนี้หากใครต้องการนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะได้แก้วน้ำใบนี้กลับไปใช้ด้วยนะครับผม ที่สำคัญนะครับ มี คิว อาร์ Code แฟนเพจและไลน์ติดอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ แหมสวยเท่เลยใช่ไหมล่ะ วันนี้นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็มีพี่ผู้ชายนะครับที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ ได้ search หาว่าต้องการแว่นนะครับ แม่ไปเจอร้านnamoนะครับ และดูโปรไฟล์แล้วแม่น่าสนใจเลยแวะกันมานะครับ และที่สำคัญคุณพี่ก็ได้จัดไอเทมนี้ไปด้วยหนึ่งชุดนะครับผม แล้วมีการตัดแว่นในราคาที่แม่ก็ขออุบกันไว้ก่อนนะทำไมถึงได้แก้วนี้นะครับโอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งลูกค้าคนสำคัญนะครับ อย่างพี่ผู้หญิง อย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ ก็คือข้างๆร้านเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าอดใจไม่ไหวนะครับ เห็นลูกค้าเยอะเหลือเกินว่าร้านของเรานั้นน่าสนใจยังไงนะครับ แม่ก็เลยมาจัดแว่นไปชุดใหญ่นะครับ และที่สำคัญได้ไอเทมพิเศษของเราไปด้วยนะฮะ ดูหน้าตามีความสุขกันเลยนะ ที่สำคัญนะครับ เราจะขอบอกไว้ก่อนว่าไอเทมเหล่านี้จะได้ระหว่างการตัดแว่นในราคาบางราคาเท่านั้นนะครับผม หากใครต้องการสอบถามอยากได้ไปใช้ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ใครมาตัดแว่นร้านนี้ของแถมเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผม หากใครสนใจแวะมาได้ที่สาขาที่สามนะครับ namobrand ที่ถนนจอมพลนะครับ ใกล้ๆกับนายวัดบูรนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะ เรามีนัดกันนะครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.